และนักเตะสัปดาห์ที่2นะครับใน Aqua Inferno นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จะมีใครน่าสนใจและเราจะไปแลกใครบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับผมไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
โดยในสัปดาห์ที่2นะครับนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับก็มีความน่าสนใจหลายๆตัวเลยนะครับเอาเป็นว่า ใน6ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยูเซบิโอ ฟานเดอร์ซา โซคราเตส เตโอ เอนงเดสนะครับ ฟานเบอร์ซี่ ฮัมซิกนะครับคือน่าสนใจหมดเลยนะครับยังไม่รวมคนอื่นๆด้วยนะแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาแลกกองหลังโทษที <laughs> ผู้รักษาประตูนะครับอย่างแอดวิน ฟานเดอร์ซานะครับ ดียังไงพี่เราไปดู stat กันหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ stat ที่ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ ยังไม่ได้ตีเทนเมส้มนะครับ แล้วก็เทนไป30นะครับแต่ว่านาซาหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะไม่มีปาบอลไกลแล้วนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยทีแรกก็นึกว่ามันคงจะดีกว่าดอนนารุม่าแหละนะครับที่ไม่มีเหมือนกันแต่นาซาเคยมีไง แต่พอเห็นร่างนี้มาพอไม่มีแล้วแต่มันก็ดีตรงที่ถ้าใครที่มีอะไรตรงนี้นะครับเยอะนะครับเพิ่มอีกนิดหน่อยเองก็จะได้แอดวินฟานเดอร์ซานะครับซึ่งตอนนี้เราขายที่470นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตลาดกันหน่อยครับ ในตลาดตอนนี้นะครับก็ได้ของมาแล้วนะครับ โอเค ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกนักเตะตรงนี้กันฮะ47ตัว คูณ18ล้านดูสิ18ล้านคูณ50นี่มันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบ900ล้านเลยนะโอ้โห ถือว่าซื้ออะไรมา เสียตังค์อีกแล้วนะครับ กินนี้ว่าจะ ไม่ลงทุนแล้วนะ แต่นาซาก็มายั่วซะนั่นนะครับ โอเคฮะ ไม่เป็นไร ขายไม่ได้แต่ว่า ซื้อไม่ถึง 2,000 ล้านหรอก <laughs> เอาไป มาแล้วครับ มาสู่ขอนาซากันดีกว่านะครับ มากดผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ไปกดตัวอื่นซะแล้วเนาะ มาเลยจ้า โอ้ เนเธอร์แลนด์ GK ไอคอน นั่นก็คือแอดวินฟานเดอร์ซาร์นี่ครับผมโอ้โห ต้อนรับนะกลับมาอีกรอบนึงนะครับผมจริงๆก็มีร่างนาอยู่นะ <laughs> ร่างนา105ยังมีอยู่นะครับผม ก็ไปตีบอกซะหน่อยนะครับ มา โอ้ชไมเคิลได้เวลาที่ ทีมพีทบีดนะครับมี2คนที่ยังคงอยู่นะครับมีเน็ตเวดกับชไมเคิลนะบอกเลยว่าเน็ตเวดยังดีอยู่นะใน manager นะครับชไมเคิลก็ดีเมื่อวานก็เซฟ ปฏิหารหลายทีนะครับใน stream นะครับเมื่อวานไปดูได้นะคือสนุกมากนะครับจากตำนาน5มั้ง ขึ้นมาที่แชมเปี้ยนครับ จบในไลฟ์พอดีนะครับขึ้นแชมเปี้ยนในไลฟ์พอดีครับก็ไปดูเอานะครับว่าเส้นทางการไต่ rank ของคนที่ไม่ค่อยมีเวลาประมาณไหนนะอ่ะนาซาอยู่ไหนวะ นี่นาซาอยู่นี่นี่เห็นไหม ให้ดูข้างๆกันเลยนะครับนี่ <laughs> คนนี้110นะจ๊ะนาซากีดน้ำแข็งนะครับ ไปครับ โอ้วาบ ไปครับเส้นทางลูกผู้ชายเราได้อยู่นะ เอาสักนิดสักหน่อยนะครับแต่หลังๆเริ่มตียากแล้วว่ะ คือตี40%จากม่วงไปแดงนี่เริ่มไม่ติดแล้วนะครับทุกคน วันนี้ลองดูซิอาถรรพ์ไหม มันจะมีอาถรรพ์ให้เรา อีกหรือเปล่านะ พอได้อยู่นะ ดูซิมันจะมีอาถรรพ์หรือเปล่า สองรอบที่ผ่านมาที่ตีขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ ทั้งเวอร์จิลฟานไดทั้งมันดินี่นะครับแข็งเหลือเกิน สมกับเป็นกองหลังที่แข็งโป๊กนะครับ นาซาคงไม่ใช่ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ อย่าไปตีกองหลังนะครับเพราะกองหลังมันแข็งโป๊กไม่ใช่ละ <laughs> สุดไหนวะเนี่ย อย่าไปเส้นทางลูกผู้ชายกับกองหลังนะครับมันแข็งโป๊กจริงๆโอ้เหลือไม่กี่ตัวเองว่ะ โอเค มาเชลโน่ มันแจกเยอะหรอกมั้ง ไปครับ การพุ่งตัวแหละถูกแล้วนะครับ จะไปเน้นการส่งบอลก็ไม่ใช่เรื่องนะ โอเค ในเวลาที่ นักขึ้น ต้องวางมือแล้วครับนะ <coughs> โอเค ไป ทีนี้ มีใครที่ว่างๆบ้าง โอลิเซ่โอ้ทุกคน โอ้อ่ะ คงจะต้อง เดี๋ยวสลับแป๊บนึงฮะ สลับก่อน ป้าบ ก็คงจะต้องฝึกเองแหละ อะไรก็ไม่ค่อยมีซะด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวนะ manager ก่อน สลับก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไป ดู manager สัก2เกมดูซิว่านาซาจะ มีส่วนร่วมกับการ save ชีวิตของเราหรือเปล่าครับ ภารกิจ2ดาวจะได้มาหรือเปล่านะครับอ่ะฝากน้าด้วยแล้วกันครับแหมจริงๆควรจะไปฝากกองหน้ามากกว่านะ <laughs> ว่าแล้วไปแล้วไปชมกันเลยครับผมไปซึ่งก็ตอนนี้ก็คงจะต้องบอกว่าอยู่ที่14ดาวเท่านั้นเองครับแหมมีขึ้นมีลงนะต้องบอกงี้นะครับจาก16ลงไปที่5นะครับเมื่อวานกลับมา14นะครับวันนี้ลองดูซิว่า ดาวนี้จะได้มาหรือเปล่านะครับ แท็กติกเดิมนะแท็กติกเดิม ไป พบคู่แข่งแล้วโอเคเยี่ยม13 13 14 13 14 13โอ้โหยัง13อยู่เลยนะ
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
คงจะต้อง เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนวอลเกอร์เป็นตัว RB 109
A warm welcome. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
โอ้ ฝั่งนี้ครับนัส ซามาแล้วนะจ๊ะ
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
<laughs> โอ้ เอาวะ รี
Brøndby taking on Liverpool.
วิวฟันเดอร์ซาทั้งสองฝั่งแล้วกันนะครับอ่ะไปดูกันดิ
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
manager จะเหนียว หรือเปล่านะครับ ฝั่งเป็น 4-2-4 นะครับ
Which of these teams has the right attitude today
ในส่วน ของเฟนเนจาคัวก็เหมือน เดิม
is the big question.
4-3-3 holding นะครับ ยังไว้ใจแผนนี้อยู่
Emmanuel Petit.
เอาละโอ้
Ruud Gullit.
โอ้ไม่ได้เวทวิ่งช้าว่ะ
Well, that takes the wind out of their sails.
เมื่อกี้วิ่งทำทาง
Great defending.
ช้าไปหน่อยครับ
Van Basten. Dembele on the ball.
นี่เดมเบเล่
Dembele.
เฮ้ย ทะลุว่ะ <laughs> โอ้ทะลุซองนะซา
Very bright start. Perfect way to open.
เอาว่ะ
Well, as you can see, he's a great talent.
เพิบนี่ครับ
What a goal and what a player he is.
นี่นะ ซานะจ๊ะ โอ้โหเดมเบเล่ยิงแรงว่ะ น้ำก็อยู่มุมแรกนะเสาแรกนะ ผ่าน ไม่ออกครับทุก
Well, as Liverpool get the ball moving again, how will they react?
คน อ่ะ ข้อคิดที่ได้อย่าไปไว้ใจ GK มากมายนะ มันไม่ได้เหนียว 100%
Lothar Matthäus.
เฮ้ย
A two-goal cushion.
อ่า
And they just need to keep the concentration.
ต้องรอปรับ AI ก่อนอย่างนี้เหรอ
Well, as you can see,
<laughs> วลียอดฮิตนะครับ
strike
รอปรับ AI ก่อน มันไม่ใช่แล้วนะ เพื่อน
he has so much pace on it. It's a great goal.
โอ้โห บท ต้องยอมรับนะว่าเขายิงดีนะครับ ทั้งสองลูกเลยนะ
So back underway with the lead standing at 2-0.
โอ้
De Bruyne.
ไปนะครับ
Van Basten. And a good challenge to bring that attack to an end.
เอาแล้วฟันได้
Might be a chance here.
หลุดตำแหน่งแล้ว
Will he? In it goes!
โอ้โห โดนยำชัดๆเลย
A highly impressive performance.
โอ้แต่อีกฝั่งหนึ่งก็โหดจริงนะฮะ
Well, I won't get tired of watching this.
มีทั้งโรนัลโด มีทั้งเดมเบเล่ โอ้โห ลากกระชาก มา
How far he runs with the ball.
ยิงทีไส้ แหลกเลย
That's a great goal.
นาซาฉัน
This is looking rather comfortable for them.
เอานาซา มาฆ่ากันหรือเปล่าเนี่ย
3-0. Pavel Nedved.
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ
Decent effort there.
Well, he has such good technique.
ต่อบอลให้มันถึงก่อน โอ้ โห
Really did hit that well. He certainly came close there.
Virgil van Dijk. Ruud Gullit.
มาครับ
Van Basten has it.
4-2-4 เอาบาเทน เอาเขาใช้เดมเบเล่ไปเล่นในปีกขวาแล้วนี่
Ronaldo.
เพราะมีบาเทนอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว
Maldini getting it away.
โอ้ เกือบโดนนะครับ
Missed by very much.
เกือบโดนยำทำแกง
Yeah, he adjusted his ball so well there.
แล้วนะฉัน
It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
Petit. Gullit has it.
ไปหน่อยดิ เอาสักลูกดิ ดูซินะซาฝั่งนั้นจะเหนียวหรือเปล่า ดูซิ ดูซิ ปั๊บปั๊บ โอเค รู้เรื่องเลย
Applying the finishing touch.
นะผู้รักษาประตูก็นี่แหละนะครับ อย่าไปคาดหวังสูง เพราะคุณจะผิดหวังทันที
What a system of play this is. The build-up is excellent. 1 and 2 touch passing, clever movement, and a fairly simple finish.
ปั๊บ ไม่ล้ำนะ ไม่ล้ำนะ
Great team goal.
ปั๊บ ไปครับผม นะ โชคดีที่มี Van Der Sar ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะ ได้รีวิวกันไปครับผม
No shortage of goals in this match.
นะ
3-1.
ก็ต้
That is that for the first half here.
องเอาวลีเดิมกลับมาพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าผู้รักษาประตูนะครับ
So back in business, Liverpool left with a real mountain to climb in the second half.
ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะ ครับเน้น OVR สูงเพื่อส่งเสริม OVR ทีมแล้วกันนะครับ
Walker.
อย่าไปมองว่าเอ้ยมันจะแบบ OVR สูงแล้วมัน จะเซฟกว่าคนอื่นเนี่ยเห็นไหม
Encouraging move from Liverpool. It goes!
เป็นไงล่ะโดนยามายิงเลย ชักดิ้นชักงอเลยนะครับ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะ เซฟ ปาฏิหาริย์กว่า
Well, here's another look.
คนอื่นนะครับ
You can see what a good finish this is.
เน้น OVR เน้น OVR ครับผม
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
คือต้องบอกเลยว่าผู้รักษาประตูเป็น ความอุ่นใจอย่างหนึ่งนะครับ
That's a great goal.
ใช้ไปเถอะ OVR สูงๆน่ะ
Here it is now, the substitution.
ก็คิดว่ามันก็คงจะดีที่สุดแล้วล่ะ อะไรประมาณ นี้นะครับให้เราคิดประมาณนี้ก็พอ
And the game has been restarted. 3-2 here. Declan Rice. Mbappe.
เอาละจะโดนไหม
Ronaldo.
2-4 ไหมเนี่ย
Promising sequence. Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
เหมือนจะโดนไหมเหมือนจะโดนไหมนั่นไงนั่นบาเทนพลิกบอลพลิกตัวพลิกบอลกลับมาได้
Getting anxious when they have the ball. Basten.
เฮ้ยเข้าหน่อยดิเข้าบอลหน่อยสิเพื่อน ไม่มีใครกล้าเข้าบอล <laughs> ด้วยความที่ แท็กติกมันการเข้าบอล ที่ตั้งไว้เอ้ยมันก็ 3-3-1-2 อยู่นะ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
ไม่เข้าบอลเลยว่ะ
Played into just the right area.
ที่แรกนึกว่า 2-1-2 ลืมไปว่าเราปรับ
And then what
ไป 3-1-2ครับ
That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react.
ไม่มีใครกล้า เข้าบอลเลย
It's a brilliant strike.
ให้ดูเนี่ย
And they're making a change.
เห็นไหม 3-1-2 เลยนะนี่
So the current scoreline, 4-2.
สุดยอดฮิตเลย แต่ก็ไม่มีคนกล้าเข้าบอลนะครับ
Petit. De Bruyne. And return to Petit.
โอ้ไม่ตรงกรอบถ้าตรงกรอบก็อาจจะเข้าก็ได้นะ
Good enough.
Well, you certainly can't fault them for effort. They keep applying the pressure, and if they can just nick one, they're right back in this.
ขอดูการตัดเกรดหน่อยนะ 5.4 เท่านั้นเองอ้าวเฮ้ย
Into the last 20 minutes.
ไม่มีเมสซี่หรอ
Henry.
แน่ว่าเราเอา VSA มาเล่นนั่นนี่
How could he take them on and beat them?
เอา
Walker. De Bruyne now.
เอาหน่อย 3-4 ก็ยังดีแพ้ลูกนึง อย่าไปยอมอย่าไปยอม
De Bruyne.
3-4 3-4 ซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวาดิเอาตรงกรอบอยู่นะ
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
ไม่รับนี่มีเข้าอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ว่าจะเอาบาโคล่าลงมาซะหน่อยครับ
That was needed.
เอาหน่อยเอาหน่อย 3-4 สิ
De Bruyne. Walker now.
เออนี่แหละ เห็นไหม 3-4 จริงด้วยว่ะ
Seatbelts.
รีบเก็บบอลเลย
Not in the bag just yet.
แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับแพ้แค่ลูกเดียวนะครับผม
Everybody knew what was coming,
ทีแรกนึกว่าจะโดนยำไป
but he hit it so well, didn't he?
แล้วนะ โอ้นาซาวิ่งออกมา
Nobody could do anything about it. That's a good goal.
ปิดบอลดีอยู่นะ แต่บาเทนก็ยิงคมกว่านะครับ แพ้ไปแค่
And so the referee brings this match to an end, and Liverpool have lost.
1 ลูกไม่แย่ไม่ แย่นะ อีกฝั่งก็โหดซะด้วยนะครับมีโรนัลโดมี
What did you make of it?
โอ้หลายตัว
Derek, not quite good enough today.
ยิงเอายิงเอาอะ
Yes, they only lost by one goal,
To leave the
But I never felt they were in control of the game.
นี่คือ เกมแรกผ่านไปนะครับผม โอ้ไม่สามารถเซฟดาวได้นะโอ้โหกราดยิงเท่ากันเลยนะ6-4
Frustrating day all round. Definitely something to think about for the next time.
6-4นะครับ โอ้การความแม่นยำในการส่งบอลดีทั้งคู่เลยนะฮะ ไปดูนะฮะที่5ฝั่งนั้น 6.4 นะครับด้วยความที่เขาได้ชัยชนะไปครับนักศาสตร์ฝั่งนั้นก็เลยดูดีกว่านะครับฝั่งนี้คือ5เลยครับดับอนาถเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันหน่อยแล้วกันครับ โหอันดับร่วงมาพอสมควรครับ เหลือ13ดาวนะครับ 3,600 นะครับ มา สักเกม โอ้ยเจอแล้วโอ้โหโคตรนาน โคตรนานเลย13 14 13ครับ13 12 12ครับดูจาก ตัวนักเตะดูเราจะดูดีกว่าอยู่นะครับ
And good evening on what is a perfect night for football.
แต่ของอย่างนี้มันก็ไม่แน่นะบอก
The floodlights shining down on the players as we speak.
จริง โอกาส ที่แพ้ 113 112 ก็มีให้
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
เห็นอยู่นะครับ บอก เลย
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
มีหลายอย่างเป็นองค์ ประกอบนะครับ อ่ะ
It is Liverpool taking on Liverpool.
แต่เชื่อ ว่าวันนี้ไม่น่าแพ้
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
ไปครับ
If you can win your individual battles,
โอ้ยจ่ายเบาอีกต่างหาก
outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
เนี่ย ก็จับบอลก็ไม่ดี นะครับอย่ามา
Van Basten.
บาเซนมาที่กุลิตยิงไหม
It's got to be
ยิงเถอะโอเคขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ครับจากยามินยา
to open the scoring.
มาครับ
A very bright start to this one.
ยิงแล้วก็ชักดิ้นชักงอไปครับ ท่านี้มันท่าของอันโตนิโอนี่หว่า จริงๆยามามัน เป็นอีกท่าหนึ่งนะ
Well, just look at this again.
ที่แบบ
It's a great finish.
เหมือน
He just caresses the ball beyond the goalkeeper.
ท่าไหนวะท่ายามาท่านี้มั้ง
It's a lovely goal.
เหมือนเอ็มบัปเป้เลยนะ
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Laudrup. Laudrup on the ball.
เอาละ
Well, eyeing that final pass, you just feel, but then the one that fails to hit its target.
ท่าโอเคเยี่ยม ชนดะเลยครับ ท่า บาเทนเยี่ยมครับไหลมาสวยให้ที่มันดินี่ครับมันดินี่จะยิงจบเองไหม ไม่จบเองครับ จ่ายบอลดีครับแต่ล้ำหน้าไปหน่อยครับ
Just slightly offside.
แล้วไปยิงออกทำไม <laughs> โอ้โหล้ำไปอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ ล้ำออกตัวไปก่อนนิดนึงครับแล้วโอ้โหยิงทะลุตะข่ายครับเน็ตเวทเบื่ออะไรวะเนี่ย ปั๊บไปครับ หวังว่าเกมนี้คงจะ เป็นเกมที่ สบายๆง่ายๆของฟานเดอร์ซานะครับโอ้ยามาครับโดนตัดบอลไว้ได้ครับ และวอลเกอร์ก็เสียตำแหน่งครับจังหวะนี้
Well, very effective play in possession.
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
Could level it.
ปิดเลยดิโอ
Full credit, wonderful stop.
้ ยเกือบไปครับ ไม่มีใครวิ่งมาทันอ่ะเมื่อกี้นี้จังหวะมันแบบ
The keeper won't be complaining about that corner kick delivery.
เป็นจุด ที่ ชิปตัวแบบไม่ค่อย
His ball all the way.
ดี แล้วจ่ายไปใครให้ใคร เปิดโดยไม่ดูคนเลยนะน้านี่
Stam. Lam.
จริงๆก็ไม่ใช่แค่น้าหรอก ครับ
The ball with Luka Modric.
จริงๆก็เปิ ดไปแบบ
Salah.
ไม่ได้ดู
Well, they continue their push for the equaliser, but definitely not forcing it.
หน้าดู หลังกันอยู่แล้วนะครับ เอาละ จังหวะนี้ต้องโอ้ระวัง ครับร้อยไปแค่โจ้โจ้โอ้ยโอ้
Sound piece of defending.
โห
And a fine stop.
โอ้ยฝั่งก็ล่อจะยิงแต่เสาแรกนะ ฮึบเอาละ จังหวะโต้กลับ แล้ว
Position clear.
แต่เวลาหมด ก่อน
That is that for the first half here.
เวลาหมดก่อนครับทุกคน
Well, back underway, and Liverpool hoping to find an effective route back into this match.
ฮึบ
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
ไปครับ เควินเดบรอย มาที่บาเทนและกุลิตจังหวะนี้ได้อยู่นะโอ้โหบาเทนได้อยู่เออ นั่นแหละโอ้โห <laughs> จริงๆจบได้ก็ควรจะจบเลยนะอย่ามาเมื่อกี้ เน้นติกีตาก้าไงเออ
Isak.
อ้าวสวยละเอาละเสียว่าวแล้วเสียว่าวอย่างนี้เสียว่าวอย่างนี้เสียว่าวอย่างนี้โอ้โหเคลียร์ไว้ได้ครับ
Keeper had a lot to do.
เกือบไปเหมือน กัน
It's a great piece of goalkeeping, so quick off his line.
ต้องบอกเลยครับว่าใน11ตัวจริงของเรานะครับมีผู้เล่น เนเธอร์แลนด์นะครับอยู่ที่กี่คนวะ3คนนะ
Isak.
ถึงจะไม่เป็น3ทหารโอ้โหโดนจนได้ครับ ถึงจะไม่เป็น3ทหารเสือนะครับแต่ก็มีถึง3คนนะครับ ประกอบไปด้วยฟานมาเทนนะครับฟานไดและฟานเดอร์ซานะครับโอ้มีแต่ฟานทั้งนั้นเลยนะครับผม
Hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
โอ้ลูก นี้ มีช่องให้อีซักเข้าไปยิงครับ
Well, they've decided to make a change.
เปลี่ยนตัวไม่รู้เขาเอาใครฟานซี่เหรอ
So back underway following the equaliser.
ไปครับโอ้โหลูกนี้ชัดเจน
Plenty Van Basten. It's a good Liverpool move in the making.
เอาละอย่ามาจบเถอะจบเถอะ จบเถอะเอา โอ้ยามาไม่จบครับเน็ตเวทรับจบเองครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ยังดีในเมเจอร์นะ พาเวลเน็ตเวทนะครับ
Here's the replay, and as you can see, this is almost perfect. Lots of power and enough pace on it.
นี่ครับ ผม
The keeper had no chance.
ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะ ตอนเด็กๆนะครับ เน็ตเวดนะครับกับ มันจะมีคน2คนนะครับที่ จริงๆมี2หรือ3วะ จำไม่ได้เหมือนกัน2หรือ3นี่แหละนะครับ ในเช็คเนี่ยเหมือนจะมาที่ลิเวอร์พูลคนหนึ่ง จำไม่ได้จริงๆแต่เป็นว่า
What a big
มันจะมีอีกคนหนึ่ง
the dying embers.
มีเน็ตเวด1คนแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามีโพโบสกี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว playmaker เลยนะ
Just 10 minutes remaining here.
ใช่ไหม โพโบสกี้ ถ้าจำผิดขออภัยนะแต่ใช่แหละ
In a useful
เพราะว่า 2คนนี้ทำให้ปิดให้โอ้ยเกือบเข้า ทำให้เช็คแจ้งเกิดมากเลยนะครับตอนนั้น
He has custody of the ball.
ใช่
Well, he can smile now. He was beaten by the initial effort, but did well to cling on the second attempt.
โพโบส กี้ใช่แต่จำไม่ได้ว่าใครที่ย้ายมา
Plenty of support here.
ใช่ไหมโพโบสกี้ไปแมนยูไหม จำไม่ได้แต่ตอนนั้นแบบ
Both hands on it.
ชื่อเสียงกำลังมา เอาแล้วโอ้เกือบไปครับผม
Full time. This goes down as a Liverpool victory.
อ่ะ ก็
Well, Derek,
ถือว่า
tight game. Both
เสีย1ได้คืนมา1นะครับ
chances
เสมอตัวนะครับในส่วนของนาซานะครับ
victory.
ก็รีวิวของนาก็ประมาณนี้แหละนะครับ เหมือนเดิม ก็คืออย่าไปไว้ใจ GK มากนะครับนะ ยิง ดูว่า OVR สูงก็จริงแต่ว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะ เราไปคาดหวังพวกกองหน้าตัวทำเกมในพวก CM ดีกว่านะครับ CM หรือว่าสไตรเกอร์ปีกอะไรพวกนี้นะครับไปคาดหวังพวกนั้นดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะจ่ายบอลดีจะจบสกอร์ดีนะครับ ตัวนั้นน่ะคาดหวังได้มากกว่าครับถ้ามันไม่เป็นตามหวังเปลี่ยนตัวไปตัวอื่นนะครับเป็นตัวที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ในส่วนของ GK เนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละนะครับเอาไว้แบบ เฝ้าให้มันครบ11ตัวนะครับ มีลูกปาฏิหาริย์นานๆทีบ้างนะครับมันก็ไม่ได้แบบปาฏิหาริย์ทุกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะดูฟาเดอร์ซากันครับ 6.3 นะครับ ออกบอล3ครั้งนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นะ 1,500 แต้มกับนาซานะครับ มองว่าอย่างไรบ้างก็มองว่าคุ้มแล้วกันนะครับไม่แย่หรอกนะครับใช้ไปเถอะนะครับ GK 109 ทั้งทีแล้วก็แต้มในกิจกรรมนี้ก็ให้มาเยอะซะด้วยนะครับเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีเป็นพันขึ้นไปนะ ดังนั้นก็ ไปตามกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ